การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ลงนามสัญญาร่วมกับ เอ เอ อี Engineering Thailand และ โค้ด Technical พัฒนาโครงการนำร่องพัฒนาระบบไฟฟ้า เพื่อกักเก็บพลังงานแก้ปัญหาพื้นที่ อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ จากสถานการณ์ปัญหาการจ่ายกระแสไฟฟ้าที่มีการขัดข้องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพื้นที่อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ที่มีเหตุการณ์ไฟฟ้าขัดข้องด้วยตัวเลข สี่สิบเก้าจุดศูนย์หก ชั่วโมงต่อปี เก้าสิบหกจุดสาม ครั้งต่อปี โดยเหตุการณ์กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไฟฟ้าจะดับเฉลี่ยไม่เกิน หกสิบ นาที ซึ่งส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของชุมชน เนื่องจากเป็นพื้นที่สูง ล่าสุดทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA จึงร่วมกับบริษัท เอ เอ อี Engineering Thailand จำกัด ผู้ก่อสร้างงานโครงสร้างงานระบบไฟฟ้าเครื่องกล รวมทั้งเป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งในงานออกแบบติดตั้งระบบ เอช วี เอ ซี ในทุกๆกลุ่มอุตสาหกรรม และบริษัท โคลด เทคนิคอล จำกัด จัดพิธีลงนามสัญญาแผนงานนำร่องพัฒนาระบบไฟฟ้าด้วยระบบกักเก็บพลังงานเชื่อมต่อในระบบจำหน่าย เพื่อแก้ไขปัญหาไฟฟ้าดับในพื้นที่ดังกล่าว รวมทั้งเพิ่มขีดความสามารถในการจ่ายไฟในสภาวะฉุกเฉิน และเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนารูปแบบการแก้ปัญหาระบบไฟฟ้าสำหรับพื้นที่ห่างไกล โดยในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ กว่า สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ครัวเรือน
ผมอยากจะขอใช้ โอกาสนี้ได้อธิบายเพิ่มเติมนะครับ จากที่ได้ได้กล่าวไปเกิดสักครู่แล้วว่า คือคือว่าเมื่อปกติเวลา หมู่บ้านหรือชุมชนไหนต้องการใช้ไฟนะครับ ปกติเราก็ต้องต้องนำพลังงานไฟฟ้าจากจากโรงไฟฟ้าที่อื่นเข้ามาให้กับกลุ่มผู้ใช้ไฟนะครับนะครับ โดยวิธีการปักเสาพาดสายแบบเหนือดินเข้ามาใช่ไหมครับเราไม่สามารถที่จะสร้างโรงไฟฟ้าในทุกพื้นที่ได้ ใช่ไหมครับ ทีนี้ ระหว่างที่การใช้ไฟถ้าเกิดกรณีที่เกิดพายุ ฝนฟ้าคะนองหรืออุทกภัย ใช่ไหมครับบางทีก็เกิดปัญหาก็คือเสาล้มสายขาด ใช่ไหมครับเหมือนกลุ่มบ้านกลุ่มชุมชนที่ใช้ไฟเนี่ยก็ไม่มีไฟฟ้าใช้จนกว่าเราจะสร้างไอ้ซ่อม ซ่อมการสายไฟฟ้านะครับปักเสาใหม่พาดสายใหม่เข้ามาได้ แต่ถ้าเราสามารถเรามีแหล่งพลังงานไฟฟ้านะครับจ่ายไฟให้กับกลุ่มกลุ่มบ้านกลุ่มนี้กลุ่มผู้ใช้กลุ่มนี้ได้นะครับนะครับ แล้วกระทั่งเราสามารถจะซ่อมมีเขาก็สามารถจะมีไฟฟ้าใช้ได้อย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับแล้วเราก็ทางนั้นไว้แล้วระหว่างนั้นการไฟฟ้าส่วนภาคเราก็ใช้เวลาในการไปปักเสาพาดสายใหม่ใช่ไหมครับซึ่งการลงนามในวันนี้ก็คือเราจะมีการร่วมร่วมมือกันนะครับทดลองนำร่อง นะครับว่าเราจะใช้นำระบบการกักเก็บพลังงานเนี่ยมาใช้ก็คือว่าก็คือเป็นการนำแหล่งพลังงานนะครับมาติดตั้งในพื้นที่ที่นี่มีปัญหาในเรื่องของประสิทธิภาพในการจ่ายไฟนะครับก็สามารถที่จะจ่ายพลังงานไฟฟ้าได้นะครับนะครับจนกว่าทั้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราสามารถที่จะ ปักเสาพาดสายนะทดแทนที่ชำรุดได้ นะครับก็จะเป็นการทดลองนำร่องนำระบบ บี อี เอส เอส มาใช้ในประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะครับ ครับ
ค่ะทำไมเราถึงเลือกเป็นที่อำเภอพร้าวอะคะ
อำเภอพร้าวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลนะครับออยู่ในระหว่างในพื้นที่ที่เป็นป่าเป็นภูเขานะครับการที่เราเอาพลังงานไฟฟ้าจากที่อื่นเข้าไปเนี่ยนะครับต้องเป็นผ่านพื้นที่ลุ่มน้ำชั้น หนึ่ง เอ นะครับซึ่งจำเป็นจะต้องมีการตัดต้นไม้ซึ่งเราทำไปได้ยากนะครับแล้วก็ที่ที่นี่ก็มีปัญหาว่าเมื่อเกิดในระหว่างที่เกิด อุทกภัยนะครับก็เป็นปัญหาไฟฟ้าเราดับบ่อยเนื่องจากเราสายขาดแล้วก็เสาล้มนะครับเราเลยบอกว่าเลือกพื้นที่อำเภอพร้าวมาทดลองนำระบบกักเก็บพลังงานเนี่ยมาใช้ก็คิดว่าเราสามารถที่จะ จ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับประชาชนผู้ใช้ไฟในขณะที่ปัญหาการจ่ายไฟเรามีปัญหาก็คือเสาล้มหรือสายขาดนะครับก็จะเป็นการทดลองนำร่องก่อนนะครับเพื่อที่จะดูว่าได้ประสิทธิภาพไหมได้ผลไหมถ้าได้ผลเราก็จะนำไปใช้ในพื้นที่ที่มีปัญหาแบบเดียวกันครับ
จริงเทคโนโลยีที่เรานำมาใช้ในโครงการนี้นะครับ ก็เป็นเทคโนโลยี บี เอส เอส อย่างที่ท่านท่านรองกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ เทคโนโลยีนี้ก็มีการใช้ในหลายประเทศก่อนหน้านี้แล้วนะครับ โดยเฉพาะตัวที่เรานำมาใช้เนี่ยเป็นเป็น ยี่ห้อ Sungrow นะครับที่ที่ผลิตจากที่ประเทศจีน ซึ่งในประเทศจีนก็มีมีมีการใช้กันหลากหลายนะครับหลากหลายแอปพลิเคชันหลากหลายการใช้งานฟังก์ชัน แล้วก็ ทาง Sungrow ก็มีการติดตั้ง ตัวระบบ บี เอส เอส เนี่ยทั่วโลกนะครับ ถ้าถ้าเปรียบเปรียบเปรียบว่าแบรนด์ Sungrow เนี่ย ก็ต้องเป็นว่า top top three ของโลกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าที่ที่ทาง Sungrow จะทำทำทำ Product ออกมา แล้วก็ supply ให้กับตลาดเนี่ย แล้วก็มีการใช้อย่างแพร่หลายทั่วโลกเนี่ยก็ใช้เวลาในการ คิดค้นพัฒนามามากมาย แล้วก็ทดสอบประสิทธิภาพกัน เป็นโครงการที่ต้องบอกว่านับไม่ถ้วนนะครับ ฉะนั้นเนี่ย บนพื้นฐานของของประสบการณ์นะครับ แล้วก็เทคโนโลยีที่ที่ เรียกว่าเป็นชั้นนำนะครับโดยเฉพาะโครงการนี้เราได้นำเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็น liquid cooling นะครับ liquid cooling ก็คือหมายถึงว่าการระบาย การระบายความร้อนด้วยด้วยด้วยสารทำความเย็น ที่ที่อยู่ในในตัว แบตเตอรี่ มันจะมีประสิทธิภาพสูงกว่าการระบายความร้อนด้วยเทคโนโลยีที่เป็น Air Cooling ซึ่งจริงๆแล้วเทคโนโลยีสอง สองเทคโนโลยีนี้ก็คือ Sungrow ก็มีการพัฒนามาทั้งคู่ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย เทคโนโลยีที่ Liquid Cooling เนี่ยก็มีการใช้ที่ที่เริ่มแพร่หลายมากขึ้น sizing ขนาดของตัว แบตก็ขนาดเล็กลงใช้พื้นที่น้อยลงใช้เวลาผลิตสั้นขึ้น แล้วก็การดูแลรักษาการดูแลรักษาก็ง่าย เป็นประโยชน์ต่อต่อทางผู้ใช้งานนะครับ แล้วก็ ติดตั้งง่ายนะครับขนส่งง่ายนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ ขอให้ประชาชนแล้วก็ ทุกท่านนะครับก็มั่นใจในประสิทธิภาพที่ที่ที่เรานำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในโครงการที่เป็น Pilot Project นี้นะครับ